ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาขอพูดเรื่องราคาวัวในช่วงนี้นะครับ ช่วงที่ทุกคนจะต้องชำระเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยนะครับ ประจำปีนี้นะครับ แหล่งเงินทุนตู้ ATM ของพวกเราชาวนาในจังหวัดสุรินทร์ก็มีความเชื่อฝังหัวมานะครับว่าวัวคือตู้ ATM นะครับ แต่พอมาปีนี้มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ย นายฮ้อยเนี่ยมาแข่งให้ราคาถูกแล้วก็ไปแข่งกันขายถูกที่ตลาดนะครับ ถึงจะได้ขายนะครับ ถ้านายฮ้อยไม่มาซื้อถูกแล้วก็เอาไปขายถูกตัดหน้ากันเองที่ตลาดค้าวัวนะครับ เขาก็จะไม่ได้ขายเช่นกันนะครับ นี่นะครับ แม่ใหญ่ๆ แม่นี้เขาก็ให้แค่ 14,000 นะครับ ท้องแล้ว ถ้าเป็นไทยใหญ่ท้องแล้วตัวใหญ่ๆ อ้วนๆ อย่างนี้นะครับ ก็ให้ได้แค่ 14,000 นะครับ ถ้าพีคๆ ถ้าเคยแพงอยู่ก็มีเกือบ 35 30 เลยนะครับ อันนี้ก็ร่วงมาครึ่งต่อครึ่งเลยครับ เหลือ 14,000 นะครับ นี่แบบนี้ ก็ไม่ได้โจมตีนายฮ้อยอะไรนะครับ แต่ว่ามุมมองส่วนตัวนะครับ ในมุมมองส่วนตัวก็ที่มาให้เสนอราคาหน้าคอกหน้าฟาร์มกันนะครับ ก็หาแต่วัวอ้วนๆ อย่างนี้นะครับ อ้วนๆ อย่างนี้นะครับ เรามาทิ้งให้แค่ 10,000 เดียว 10,000 เดียว 14,000 อย่างเงี้ย ถ้าได้ขายก็ขายจริงก็ได้ประมาณ 14,000 นะครับ เนี่ย ท้องแล้วนะครับ นี่ก็เอามาล่ามไว้ในร่มนะครับ เขาก็กินฟางนะครับ นี่ กินฟาง เพราะอากาศมันร้อน หญ้ามันก็ไม่พอจะได้มีให้เล็มนะครับ ก็มาล่ามไว้ในร่ม ให้เขากินฟาง กินฟางนะครับ นี่ก็ป๋าก็ส่งซิกว่า ถอดหลักวัว เอาไปกินในร่มที่หน้าคอกนะครับ ก็จะต้อนเข้าคอก นี่นะครับ เนี่ย ใหญ่ๆ อย่างนี้นะครับ เนี่ย 14,000 นะครับนี่ 14,000 ก็ราคาก็จะยังถูกแบบนี้ไปเรื่อยๆ นะครับ ความคิดของผมก็คือช่วงนี้ก็ถ้าคนจะขายเยอะ ถ้าคนจะขายเยอะ แล้วก็ มีคนซื้อน้อยนะครับ ราคามันก็จะถูกนะครับ ราคามันก็จะถูก ราคามันก็จะถูก เพราะว่าช่วงนี้ ประจำของทุกปีก็คือเขาก็จะมาให้ ไป ไป ลงไป ไป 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 ก็นายฮ้อยเขาก็จะมาให้ราคาถูกนะครับ ต้องซื้อถูกแล้วก็ไปขายถูก ตัดราคาถูกๆ กันที่หน้าตลาดนะครับ มันถึงจะได้ขายนะครับ ถ้าไม่ทำอย่างนี้ ที่เขาไปบวกกำไรเพิ่มตัวละ 5,000 6,000 เป็นหมื่นอย่างนี้มันก็จะไม่ได้นะครับ รถติดแหงกซะแล้ว นี่นะครับ จะต้อนเข้าไปเข้าร่มนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ เอ้ย เอ้ย นี่นะครับ นี่ก็เหลืออยู่ 10 ตัวนะครับ ผมก็ปล่อยไปแล้วสองแม่นะครับ ปล่อยไปแบบถูกๆ เอง แม่วัวอ้วนนะครับ สองตัวขายได้แค่ 14,000 ปล่อยไปเขาให้แค่ 28,000 ปล่อยไปแล้วสองตัว นี่นะครับ มันก็เหลืออยู่ ก็จากประสบการณ์ตอนนี้ก็คือ มันมากดราคาให้มันถูก แล้วก็ไปขายถูกๆ ที่หน้าตลาดนะครับ ถึงจะขายได้ มันก็เลยราคามันก็เลยร่วงเอาร่วงเอานะครับ นี่ก็ อะไรของมัน นี่นะครับ บรรยากาศ อากาศร้อนมากๆเลยนะครับ นี่ก็แม่ลูกอ่อนนะครับ นี่ ดูนะครับว่าแม่ลูกอ่อนเขาผอมไหมครับ ไม่ผอมนะครับ ไม่ผอมเลยนะครับ นี่ อากาศร้อนมากๆเลยนะครับ นี่ก็ลงไปกินน้ำในสระนะครับ ตัวก็กินข้างบน ตัวกินด้านล่าง นี่นะครับ บางตัวก็แอบจะไปกินแต่หญ้า ที่ปลูกไว้แปลงข้างๆเลยนะครับ ดูมันทำ พลังมันเยอะครับ มันเล่นดินเลย นี่นะครับสำหรับ ช่วงนี้ก็คือ ถ้าใครคิดจะขายนี่ก็คือโดนกดราคาแบบสุดๆเลยนะครับ ซื้อถูกแล้วก็ไปแข่งกันขายถูกหน้าตลาดนะครับถึงจะได้ขายนะครับสำหรับนายฮ้อย ให้เราเองเราก็แย่เลยนะครับ นี่ บรรยากาศนะครับนี่ เลี้ยงวัวหน้าร้อนนะครับนี่ ก็ ช่วงที่อากาศร้อนมากๆหลังเที่ยงนี้ก็ต้องต้อนเข้าร่มให้กินน้ำแล้วก็ต้อนเข้าร่มนะครับ ให้กินได้แต่ช่วง ปล่อย ให้แทะเล็มได้แต่ช่วงเช้านะครับ ช่วงบ่ายนี้ก็ต้องให้มานั่งมาแทะเล็มฟางนะครับให้มากินฟาง ว่าปล่อยตากแดดไม่ได้นะครับ วัวจะผอม สูตรของคุณพ่อนะครับนี่ ช่วงบ่ายคือจะเอาเข้าร่มอย่างเดียวให้ยืนกินฟางนะครับ งงนะครับว่าเรียกเข้าคอกทำไมปกติถ้าเรียกเข้าคอกนี่ต้องได้กินนะครับ แต่ก็มีหญ้ามา หญ้าแห้งๆมาอยู่นะครับ หนึ่งรถ ใส เนี่ยครับ ก็มาว่าโยก เอ้ย นะครับบรรยากาศ ไม่เป็นราคาหรอกครับ สำหรับราคาวัวนะครับ เพราะว่า ซื้อถูกแข่งกันซื้อถูกแล้วก็ไปขายถูกกันในตลาดนะครับ แย่นะครับสำหรับเกษตรกรนะครับ ผมก็ ผมก็จะเปลี่ยนถ่ายแม่พันธุ์อีกหลายตัวอยู่นะครับ เพราะว่ามีวัวที่ไม่ถูกใจหลายตัวอยู่นะครับ หือ งัวไผ ก็อีสาวมันเป็นหยัง โอ้ เลอะเทอะ วัวตัวเองหลง ครับ ผูกล่ามไว้ใน เอามาไว้ในร่มในคอกนะครับ ใกล้คอกนะครับ เพราะว่าแดดมันร้อนมากๆ ครับ หนุ่มน้อย หนุ่มน้อยสองตัวไม่สนใจเลยนะครับ
ยับ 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 เดี๋ยว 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 นักกินไม่ผิด เดี๋ยว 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 เดี๋ยวขอเปรียบ เดี๋ยวขอเปรียบเลย เปรียบ เปรียบ
ยักษ์ โอ้ เนาะ
นี่มันยักษ์ยังมีวะ
โอ้ย ท้องใหญ่ขนาดนี้ว่าบ่อิ่ม ครับ เดี๋ยวพักคลิปไว้แค่นี้นะครับ